สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภ ใครที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ ห้ามให้ตัวของท่านนั้นเลื่อนผ่านคลิปนี้เด็ดขาด เพราะว่าในคลิปนี้เป็นคำทำนายจากโหราศาสตร์ดังจากทั่วโลก ได้ทำนายทายทักเตือนออกมาตรงกันว่า ชาวราศีพฤษภ ความโชคดีครั้งยิ่งใหญ่กำลังคืบคลานเข้ามาหา ดวงของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แล้ว ดวงของท่านนั้นพุ่งขึ้นอย่างหนัก ตัวของท่านมีเกณฑ์ที่จะได้จับเงินมากถึง 50 ล้านบาท นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ดวงของท่านนั้นน่าตกใจเป็นอย่างมาก โหราศาสตร์ดังจากทั่วโลก ได้ทักเตือนออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า ชาวราศีพฤษภ ดวงทางด้านการงาน ดวงทางด้านการเงิน ดวงทางด้านโชคลาภ และดวงทางด้านความรักของท่านนั้นพุ่งขึ้นแรงมาก ดีกันไปหมดทุกอย่าง ดีแบบก้าวกระโดด แบบที่ตัวของท่านนั้นแทบจะตั้งตัวกันแทบไม่ทัน ดวงของท่านนั้นไม่ว่าจะทำการงานอะไร ก็ดีกันไปหมดทุกอย่าง ดีแบบรั้งเอาไว้ก็ไม่อยู่ ฉุดเอาไว้ก็ไม่อยู่ จะเปลี่ยนจากดวงที่ร้ายๆ ให้กลับกลายมาเป็นดวงดี จะเปลี่ยนจากดวงที่ไม่มี ให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐี แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ท่านคิด ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ท่านวางเอาไว้ในเมื่อก่อน ก็จะหลั่งไหลมากองอยู่ตรงหน้า ดังที่ตัวของท่านนั้นปรารถนาทุกประการแล้ว ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ สิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้น ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยน เตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดี เพราะว่าบุพกรรมเก่าได้มาถึงแล้ว เคราะห์เข็ญหมดไป ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยน เตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนใหญ่นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว โชคครั้งยิ่งใหญ่จะหล่นทับ ชีวิตถึงคราวรู้ไว จะเอาอะไรมากีดกันก็ไม่อยู่ ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดี สำหรับท่านใดที่เกิดในราศีพฤษภ บอกได้เลยว่า ตัวของท่านนั้นกำลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่ ตัวของท่านกำลังจะถูกหวยรวยทรัพย์รวยโชค ตั้งแต่นี้ต่อไปชีวิตของท่านนั้นจะเปลี่ยนไปอย่างหนัก ความร่ำรวยครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาแทนที่ ท่านใดที่ฟังคลิปนี้จนจบบอกได้เลยว่า ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดวงทางด้านการเงินและดวงทางด้านการงานจะพุ่งขึ้นอย่างหนัก ถ้าหากว่าใครที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้ว บอกเลยว่าตัวของท่านนั้นพลาดอย่างหนัก สำหรับท่านใดที่ไม่เชื่อนั้นห้ามลบหลู่เป็นอันขาด ให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่า สาธุมาสามครั้ง พร้อมกับเดือนเกิดวันเกิดปีเกิดมา เพื่อส่งกระแสบุญเหล่านี้ให้ไปถึงสากลโลก เพื่อให้คนที่เกิดในราศีพฤษภนั้น ให้ได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิต ให้ชีวิตมีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ จากนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับความโชคดี เงินก้อนใหญ่งานก้อนโตกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้ว ท่านและครอบครัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆ นับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไป สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยได้ท่านก็จะได้ สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยมีท่านก็จะมี ดวงของมหาเศรษฐีมาถึงมือของท่านแล้ว บอกได้เลยว่า ดวงของท่านในเดือนนี้ เหล่าเทวดาได้ลงมาปกปักรักษา จะมีโชค จะมีลาภก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามา จะได้มีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐี จะมีเงินและทองไหลเข้ามาแบบไม่หยุดยั้ง ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมรับทรัพย์แบบไม่ทันตั้งตัว เตรียมตัวเปิดกระเป๋ารับโชคกันได้เลยครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟัง ให้ตัวของท่านนั้นทำพิธีการชำระล้างกรรมเก่า เพื่อต้อนรับโชควาสนาครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะเข้ามาหาตัวของท่าน โดยให้ตัวของท่านนั้นตั้งนะโมสามจบ แล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่า สาธุ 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 สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ ขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธ ขออานุภาพแห่งคุณพระธรรม ขออานุภาพแห่งคุณพระสงฆ์ จงลงมาปกปักรักษาตัวของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิด โอม สาธุ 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 นับแต่นี้ต่อไป ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิด การงานเปิด การเงินเปิด ความรักเปิด ชีวิตเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ไปสร้างบุญกุศล สร้างแต่กรรมดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาดมือ มีเงินใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้รายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่จบไม่สิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัย นิพพานังปัจจโยโหตุ สาธุด้วยเทอญ ทุกท่านครับ ตามตำราโหราศาสตร์ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์นั้น ได้ทำนายเกี่ยวกับดวงของชาวราศีพฤษภเอาไว้ว่า ตัวของท่านนั้นจะไม่ลำบากอีกต่อไป เพราะว่าปีนี้ราหูนั้นได้เคลื่อนย้ายครั้งยิ่งใหญ่ ทำให้ตัวของชาวราศีพฤษภนั้นได้พบเจอแต่กับความโชคดี ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนับตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปี ดวงชีวิตจะพลิกผัน จากดวงชะตาที่เคยร้ายๆ ก็จะกลับกลายมาเป็นดวงดี จากที่ไม่เคยมีนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป จะได้กลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว จากเมื่อก่อนเรื่องของเงินเงินทองทองที่เคยฝืดเคืองอยู่บ้าง แต่นับจากนี้เป็นต้นไป การเงินของท่านนั้นก็จะดียิ่ง ทวีคูณมากยิ่งขึ้น จนทำให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้ เอาไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้ แถมยังได้นำเงินก้อนนี้นั้นไปซื้อบ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ป้ายแดงได้อีกด้วย ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนับตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปี ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใด ก็จะมีกำลิกำไร หรือว่าจะทำธุรกิจใดๆ ก็จะประสบความสำเร็จแทบทุกอย่าง ดวงของชาวราศีพฤษภนับตั้งแต่เดือนนี้ ดวงของท่านนั้นได้ตกถูกดวงของลูกเศรษฐี ตกถูกดวงของคนมั่งมี นั่นก็หมายความว่า นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ตัวของท่านนั้นจะมีบุคคลที่มีอำนาจ บุคคลที่มีบารมีมากมาช่วยอุปถัมภ์ในทุกด้าน คนที่เกิดในราศีพฤษภ ดวงในเดือนนี้ถือว่า เป็นดวงเปิดโภคทรัพย์ นั่นก็เป็นเพราะว่า ดวงดาวได้เคลื่อนย้าย ราหูได้เปลี่ยนแปลง จากเมื่อก่อนที่ตัวของท่านนั้นทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จ พอตกมาเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ง่ายดังกับว่า มีเทวดามาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะทำอะไรนั้นก็ดูเหมือนว่าจะง่ายแบบผิดสังเกตจนแทบตกใจ ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภที่โดดเด่นที่สุดในเดือนนี้นั้นก็ดูเหมือนว่า จะเป็นดวงทางด้านโชคลาภ ไม่ว่าจะซื้อหวยแบบไหน สอง สาม สี่ตัว รวมไปถึงรางวัลที่ 1 เงินแสนเงินล้านก็ดูเหมือนว่า ชาวราศีพฤษภนั้นจะได้ดังความปรารถนา โดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะส่วนใหญ่แล้วท่านที่เกิดในราศีพฤษภเกิดมามักจะเป็นคนพิเศษกว่าคนทั่วไป ใครที่เกิดในราศีนี้ ตัวของท่านนั้นไม่ต้องกลัวที่จะลำบาก เพราะว่าใครที่เกิดในราศีพฤษภเป็นคนที่เหล่าเทวดาและทวยเทพทั้งหลายคอยปกปักรักษา ตัวของท่านนั้นเกิดมาชาตินี้จะต้องได้เป็นเศรษฐีอย่างแน่นอน แต่ในช่วงต้นของชีวิตนั้น ตัวของท่านนั้นอาจจะลำบากอยู่บ้าง แต่ตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เมื่ออายุข้ามเบญจเพสไปแล้ว ชีวิตของท่านนั้นจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ จะมีทรัพย์สินก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่าน ไม่ว่าจะทำอะไรตัวของท่านนั้นก็มักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ บางคนอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่า ทำไมตัวของเรานั้นก็เกิดในราศีนี้เหมือนกัน แต่ทำไมยังทุกข์ยากลำบากอยู่ นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมเก่าที่ท่านนั้นได้สร้างมาหลายภพหลายชาติแล้ว ตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมด จึงทำให้ปัจจุบันนี้ ตัวของท่านนั้นยังทุกข์ยากลำบากอยู่ แต่ว่าตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะว่าคนที่เกิดในราศีพฤษภเป็นคนที่เหล่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ส่งลงมาเกิด เป็นคนที่มีบุญญาธิการมาก ดังนั้นในคลิปนี้เอง ตัวของอาจารย์นั้นจึงได้รวบรวมเอาเคล็ดลับหรือว่าวิธีการแก้กรรม เพื่อชำระล้างกรรมเก่า และเพื่อเปิดดวง โหราศาสตร์ท่านเรียกว่าการเบิกบุญเก่าออกมาใช้ ที่ผู้คนมากมายได้ทำมาแล้ว และได้เห็นว่าได้ผลทันตาเห็น ซึ่งตัวของอาจารย์ได้รวบรวมเอาห้าเคล็ดลับ ถ้าหากว่าใครทำตามห้าเคล็ดลับนี้ได้ครบทุกข้อแล้ว ชีวิตของท่านนั้นนับแต่นี้ต่อไป จากที่ตัวของท่านนั้นยังดวงตกดวงไม่ดีดวงไม่ขึ้น ก็จะทำให้ดวงของท่านนั้นจากที่ดวงร้ายจะกลับกลายมาเป็นดวงดี จากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมี ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐีภายในชั่วข้ามคืนนั่นเองครับ ถ้าหากว่าพร้อมกันแล้ว เราไปรับชม เราไปรับฟังพร้อมๆ กันเลยครับ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ 1 คือให้ตัวของท่านนั้นทำการขอขมาพ่อแม่ หรือว่าบิดามารดาของท่าน อย่าทำให้พ่อแม่นั้นเสียใจ หรือเป็นทุกข์ใจอย่างเด็ดขาด คอยซื้ออาหารดีๆ หรือหมั่นมาดูแลท่านบ้าง วิธีการแก้กรรมข้อนี้จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่าง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขาย หรือว่าจะประกอบการงานอะไร ก็จะราบรื่นหมดทุกอย่าง ทำอะไรก็ดี ทำอะไรก็ขึ้นก็เกินกันไปหมดทุกอย่าง ถึงแม้ปัจจุบันนี้ ตัวของท่านนั้นจะจนหรือลำบากมาก ก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นร่ำรวยขึ้นทันตาเห็นได้ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ 2 คือให้ตัวของท่านนั้นรักษาศีลห้าหรือศีลแปด ให้ทำได้ในข้อใดข้อหนึ่ง ไม่ศีลห้าก็ศีลแปด ไม่ศีลแปดก็ศีลห้า ให้ตัวของท่านนั้นรักษาอย่าให้ขาดแม้แต่ข้อเดียว การแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นเป็นที่รักของเหล่าเทวดา เป็นที่รักแก่เหล่ามนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะมีเหล่าเทวดาคอยปกปักรักษา และคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ 3 คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการให้ทาน ไม่ว่าจะให้ทานแก่พระอริยะเจ้า ทานให้แก่คณะสงฆ์ ทานให้แก่คนยากไร้ หรือว่าทานให้แก่สัตว์อนาถาต่างๆ ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ ตัวของท่านนั้นจะมีโชคลาภในทางด้านการค้าขาย ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองกันไปหมดทุกอย่าง เงินนั้นจะไหลนอง ทองนั้นจะไหลมาหาตัวของท่าน แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดคาดฝัน เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ 4 คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการนั่งสมาธิภาวนา นั่งอย่างน้อยไม่ให้น้อยกว่า 5 นาที ยิ่งนั่งนานเท่าไหร่ยิ่งดี ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีกินมีใช้ไม่ขัดสน เงินจะไหลนอง ทองจะไหลมา เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จะลงมาปกปักรักษา เดินทางไปที่ไหนก็จะเดินทางปลอดภัย เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ 5 คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการไหว้พระสวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์เช้า หรือว่าสวดมนต์เย็น ให้ตัวของท่านนั้นหมั่นทำอย่าให้ขาด เคล็ดลับในข้อนี้ จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีอำนาจวาสนา เป็นที่รักเป็นที่เคารพของเหล่าเทวดา มาร พรหม และหมู่สัตว์ทั้งหลาย บนโลกใบนี้และทั่วสากลโลก ชาวราศีพฤษภทุกท่านครับ ถ้าหากว่าใครที่ทำตามห้าข้อนี้ได้ ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอน ถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะจนหรือลำบากมาก แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นได้ทำตามห้าข้อที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปแล้ว ตัวของท่านนั้นจากที่ชีวิตที่เคยร้ายๆ ก็จะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ชีวิตที่ไม่เคยมั่งไม่เคยมี ก็จะกลับกลายมาเป็นเศรษฐี แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดไม่คาดฝันนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ออกไป ให้ได้พบเจอแต่กับความโชคดี ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้มีแต่ความสุข และสำหรับท่านใดที่กำลังพบเจอกับโรคภัยอยู่ ก็ขอให้หายจากโรคภัยนั้น เงินและทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหน ก็ขอให้หลั่งไหลมาเทมา เทวดาทุกชั้นฟ้าจงลงมาปกป้องคุ้มครอง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะเดินทางปลอดภัย หมู่มารไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหน ก็อย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเถิน สาธุ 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 สาธุ